ดี มาค่ะตามมา ดี close up นะดี เอามือขึ้นมาบ้าง มามา หน้าตรงต่อมาเลยปุ๊บ โอเคสวย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ทำอะไรคะในวันนี้
ดีจังเลย
ลบภาพจำตอนที่ทุ่งนาไปได้เลย
close up หน่อย ปุ๊บ
อะไรออกแล้วล่ะคะ
เอาละค่ะ นี่ไงก็สี่คนที่ตกรอบไง
พี่เก่งพลาดของดีแต่จะบอก
โนพี่เก่งพลาดของดีบอกเลย เนี่ยตัวจี๊ดเลยนะ แบบตัวจี๊ดเหมือนแบบพญาชอนชัย
ก็จี๊ดเกิน
พญาชอนชัยในรูตูด นั้นน่ะเราสามารถใส่รองเท้าผ้าใบแล้วก็ค่อยเปลี่ยนเป็นรองเท้าส้นสูงก็ได้มั้งคิดว่า ป้าออกไปเถอะ
ไปไหนต่อเนี่ยอันเนี้ย
ไปนู่นเลยไป
ยังยังฝ่าดงพงพี ก้าวข้ามผ่านทิวาราตรี
ให้น้องทั้งสองคนลอง
ข้าวโพดนักขาอินบัตตาวเทรนนีมิสแกรนด์มุกดาหาร
ท่านต่อไปนะคะมีมงอยู่บนศีรษะตลอดเวลานะคะทั้งค่ำคืนนี้เขาจะไม่ปล่อยมงลงไปขอเสียงปรบมือให้กับคุณแพทชนทิชากุลสุวรรณมิสแกรนด์มุกดาหาร 2023 ค่ะ ก็ไม่แน่
ใครมีป้ายไฟด้านหลังชูสูงๆครับชูสูงๆด้านหลัง
เดี๋ยวให้เขากรี๊ดก่อนให้เขากรี๊ดกรี๊ดจนพอใจก่อนจะได้ประกาศรางวัล
คนที่ไม่ได้ไปต่อก็เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ
ครับผมเชิญครับ
เดี๋ยวเรา ดูสัมภาษณ์กันเลยดีกว่านะทางนี้เห็นเสียงเชียร์สุดใจมากเลยนะคะ อันไหนเห็นป้ายไฟนะคะ ขอเสียง FC สปอมหนึ่งครั้งหน่อยค่ะโอ้โห พี่สปอมได้ยินไหมคะ โอ้โห กองเชียร์บอกว่าเสียวสุดๆเลยนะคะสำหรับโชว์ที่ผ่านมาเมื่อกี้
ป้ายไฟตรงนี้ก็ไม่ยอมนะ
ใครไหนขอเสียงที่กล้าหน่อยได้ไหมโอ้โห ตรงนั้นก็มีมุซ่าด้วยนะคะ
วะทำไมมันแบบอย่างเงี้ยแล้วดูโชว์คือแบบ จำอะไรไม่ได้เลยอ่ะคือได้ยินแต่คำว่าลงกา
ครับ ไหนๆเราก็มีโอกาสได้มาทำโชว์แล้วเราก็ปล่อย
ขายของทุกเม็ด
เลยใช่แล้วครับและนี่นะครับแค่โชว์ชุดว่ายน้ำเท่านั้นยังรู้เป็น
ขอแสดงความยินดีให้กับน้องๆด้วย
คนนี้ ขอ สัญญา
ใครที่กำลังเจอสถานการณ์เดียวกัน ถึงแม้ว่ามันจะยาก แต่เราจะผ่านมันไปด้วยกันนะคะ สักวันมันจะเป็นวันของเราค่ะ
เหมือนวันเก่าๆยังไหมไม่รู้ว่าภาพแววตาที่เธอได้เคยมองมาจะเปลี่ยนแปลงสักแค่ไหน นอกจากชื่อฉัน ฉันท่องไว้ในใจว่าทำไม่ได้ทำไม่ได้ทำไม่ได้ ฉันจนเพียงนี้ เวลาเดินช้าฉันถามตัวเอง
อ่า รักนะ บอกรักนะชอบมาตลอดด้วยแล้วก็เชียร์มาตลอดแล้วก็ พี่ก้าครับ
ที่อยากใจเป็นของพวกคุณแล้วนะครับคุณจะต้อง ตัดสินใจแล้วนะ
มาเยอะ ขวัญ เออ เดือนยังคิดถึงเธอ
สุดท้ายแล้วแคทก็มายืนอยู่บนเวทีที่ยิ่งใหญ่ บนเส้นทางนางงามของแคทถือว่า success มากๆ
สวยงามมาก
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ